หากอยากจะซื้อโน้ตบุ๊กน้ำหนักเบาๆสักหนึ่งตัวเนี่ยผมเชื่อได้ว่าหลายๆคนเห็นราคาก็น่าจะท้อกันใช่ไหมครับโน้ตบุ๊กยิ่งเบาเท่าไหร่เนี่ยราคายิ่งแพงแต่วันนี้ครับผมมีโน้ตบุ๊กน้ำหนักเพียงแค่ 1.3 กิโลนะครับกับราคาของเขาเนี่ยแค่ประมาณ 16,900 บาทยิ่งช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT นะครับ เจอผมเหมือนเดิมนบ Extreme IT นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมมีโน้ตบุ๊ก bmax นะครับแบรนด์ใหม่ล่าสุดที่เข้ามาขายในประเทศไทยเลย ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะมีแบรนด์อื่นๆ ตามท้องตลาดที่ขายกันทั่วไปแต่หลายๆคนน่าจะเริ่มเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าตอนนี้สถานการณ์อุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ IT เนี่ยขาดตลาดค่อนข้างหนักมากนะครับของนี่เรียกว่าหาซื้อกันไม่ได้แบรนด์ใหม่ๆก็เลยเริ่มเข้ามาทำตลาดในไทยนะซึ่งวันนี้ผมมีแบรนด์ bmax นะครับที่เรียกว่าเขาโดดเด่นในเรื่องของการทำโน้ตบุ๊กทำงานน้ำหนักค่อนข้างเบามาขายกันนะครับผมซึ่งโน้ตบุ๊กเครื่องนี้จะเป็นตัวรุ่น bmax x14 Pro นะครับเป็นโน้ตบุ๊กบางเบาเพียงแค่ 1.3 กิโลแต่ยังคงให้สเปคแบบ CPU Ryzen 5 ในรหัส 3450U นะครับซึ่ง CPU ตัวนี้ก็เป็น CPU แบบ 4 Core 8 Thread ใช้งานอะไรต่างๆในชีวิตประจำวันเนี่ยก็เรียกว่าเหลือๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้ RAM เนี่ยเป็นแบบ8 GB พร้อมทั้ง SSD นะครับขอย้ำเลยว่าได้ SSD ด้วยในส่วนของตัวนี้ก็อยู่ที่ 512 GB ด้วยกันนะครับเป็นโน้ตบุ๊กที่น่าสนใจมากแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งสำหรับตัว bmax ตัวนี้ที่ผมอยากจะนำเสนอเลยคือในเรื่องของหน้าจอครับปกติเนี่ยผมเจอโน้ตบุ๊กราคาต่ำกว่า 20,000 ใช้คำพูดว่าต่ำกว่า 20,000 sRGB จะอยู่ที่ช่วง range ประมาณ 80% หรือ 70% 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีนะครับแต่ว่าโน้ตบุ๊ก bmax เครื่องนี้สเปคของเขาเขาเขียนเคลมเอาไว้เลยนะครับว่าตัวหน้าจอของเขาเนี่ย sRGB อยู่ที่ 100% เรียกได้ว่าได้สีสันหน้าจอที่เรียกว่าโคตรตรงนะครับตรงมากๆก็แอบตกใจเหมือนกันเฮ้ยทำไมโน้ตบุ๊กราคานี้เขาทำแบบได้หน้าจอ sRGB 100% เนาะแล้วก็ยังได้ในเรื่องของตัวกล้องเว็บแคมที่มีกล้องด้านหน้าตามแบบมาตรฐานของโน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะครับแล้วก็เครื่องนี้ผมบอกก่อนการที่เราจะสั่งซื้อเนี่ยสามารถสั่งซื้อผ่าน Lazada นะครับเขาจะไม่มีพวกหน้าร้านที่ขายตามอะไรต่างๆผ่าน Lazada แต่ไม่ต้องกังวลนะครับเขามีเรื่องของการรับประกันในศูนย์ไทยนะครับมีศูนย์บริการซ่อมที่ไทยนะครับก็เรียกว่ามีการตรวจสอบ QC อะไรต่างๆครบถ้วนดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยซื้อมาเป็นเครื่องหิ้วหรือเปล่าพังอะไรต่างๆจะเคลมได้ไหมไม่ต้องกลัวเลยนะครับในส่วนของด้านหน้ามีกล้องมีหน้าจอ sRGB 100% นะครับไซส์หน้าจอของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 14.1 นิ้วนะครับเป็นโน้ตบุ๊กไซส์ 14 ที่ค่อนข้างพกพาได้สะดวกมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดครับนี่ก็คีย์บอร์ดตัวที่ผมได้รับมานะครับจะเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษล้วนนะครับเป็นคีย์บอร์ดที่ไม่มีตัว numpad นะแล้วก็ในส่วนของตัวไฟบอกสถานะต่างๆเขาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับก็มีไฟเปิดเครื่องไฟปุ่มต่างๆ Caps Lock อะไรต่างๆบอกเอาไว้นะครับตัวพิมพ์การกดอะไรต่างๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าได้ feeling ที่ยังรู้สึกว่าเป็นการพิมพ์มันไม่ใช่เป็นแบบเหมือนแบบกดแล้วมันนุ่มๆตื้นๆนะครับยังได้ระยะความลึกที่เรียกว่าพิมพ์ยังให้ความรู้สึกค่อนข้างสนุกแล้วก็มันอยู่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว touchpad ตัวนี้ครับ มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับ มีขนาดค่อนข้างใหญ่คลิกซ้ายคลิกขวาได้โดยตัวปุ่มของเขาเนี่ยจะไม่ได้มีแยกกับตัว touchpad ออกมานะครับเขาจะเป็นกลืนไปเป็นชิ้นเดียวกันนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนาะแล้วก็ในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ถือว่าให้พอร์ตมาค่อนข้างครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือว่าในการพกพาอะไรต่างๆ ไม่จำเป็นที่จะต้องพกพวกอะแดปเตอร์แปลงสักเท่าไหร่นะครับก็ด้านซ้ายมือครับมีตัว USB 3.0 DC adapter charge และก็ตัวพอร์ต HDMI พูดถึง DC adapter charge ผมขอพูดก่อนเลยนะครับ เจ้า BMAX ตัวนี้นี่ทำคอนเซปต์ในเรื่องของน้ำหนักเบาได้ค่อนข้างดี อันนี้ผมขอชื่นชมในเรื่องของอะแดปเตอร์นี่คืออะแดปเตอร์ชาร์จของเขา ซึ่งถ้าให้ผมพูดตรงๆอะแดปเตอร์ชาร์จเนี่ยดูแบบหน้าตาธรรมดามาก ดูแบบบ้านๆมากนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันได้เลยก็คือในเรื่องของความเล็กกระทัดรัดนะครับ น้ำหนักของเขาเบามาก แล้วก็ค่อนข้างเล็กมากนะครับ หัวปลั๊กเนี่ยในกล่องเขาจะมีแถมให้ค่อนข้างหลายแบบ ซึ่งสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับในส่วนตรงนี้ หรือว่าเวลาเราพกพากลัวมันจะแทงกระเป๋าก็ถอดออกแล้วก็ใส่เก็บเข้าไปนะครับพอจะใช้งานแล้วก็มาเสียบติดตั้งอย่างนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ถือว่าออกแบบมาดีสายค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับ แต่ถามว่ายาวพอใช้งานไหมก็รางปลั๊กอาจจะต้องอยู่ใกล้นิดนึง อาจจะไม่ได้แบบยาวเหมือนพวกปลั๊กที่แบบอะแดปเตอร์ยาวๆนะครับผมก็สายยาวประมาณเมตรนิดๆนะครับโดยประมาณเนาะแต่ว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้นานค่อนข้างนานพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าแบตเตอรี่เขาให้ความจุที่ 5,000 มิลลิแอมป์มาเลยทีเดียวเนาะพอร์ตการเชื่อมต่อด้านซ้ายมือจบไป เรามาดูด้านขวามือกันครับในส่วนของทางด้านขวามือก็จะมีในส่วนของตัว micro SD card reader นะครับยังคงมีมาให้อยู่ใครแบบสายทำงานอะไรต่างๆ ต้องใช้ก็ยังคงมีเนาะแล้วก็มีในส่วนของตัวที่เป็นแจ็คเสียบหูฟังและไมโครโฟนแบบ Combo Jack 3.5 มิลมีพอร์ต USB 3.0 นะครับตัวนี้ก็ถือว่าให้ USB พอร์ต Type A มาทั้งหมด 2 พอร์ตด้วยกันใช้งานน่าจะเพียงพออยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของฝาหลังครับฝาหลังตรงนี้เขาจะให้feeling แบบเรียบๆเลยนะครับไม่ได้มีลายอะไรหวือหวาเพราะเขามองว่านี่คือโน้ตบุ๊กทำงาน นี่คือโน้ตบุ๊กที่สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้ทุกที่นะครับเป็นโน้ตบุ๊กที่มีโลโก้ยี่ห้อ BMAX อยู่ตรงกลางแค่นั้นเลยนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนาะก็ถือว่าน่าสนใจมากๆสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ พอร์ตการเชื่อมต่อมีมาให้ใช้งานพอสมควร แล้วก็ในเรื่องของตัวน้ำหนักที่เรียกว่าเบามากนะครับวัสดุนะครับในส่วนของตัวฝาหลังตัวนี้ก็คล้ายๆผิวสัมผัสเหมือนอลูมิเนียมมากนะแต่ว่าตัวนี้ ถ้าผมคิดนะ คิดว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียมไม่น่าใช่พลาสติกเพราะว่าเสียงเคาะมันคล้ายๆโลหะมากกว่าแต่ว่าอันนี้ผมขอไม่ confirm แล้วกันไม่ยืนยันนะครับว่ามันเป็นพลาสติกหรือโลหะแต่ถ้าผมเดาคิดว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียมเพราะว่าขอบของเขาเนี่ยค่อนข้างคมมากถ้าพลาสติกมันจะไม่ได้คมขนาดนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของทางฝาด้านหลังครับฝาตัวเนี้ย ก็เป็นฝาแบบที่เรียกว่ามี Quick Upgrade มาให้นะครับผมเป็นฝาที่เรียกว่าค่อนข้างบางเพราะผมลองแกะแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้มีตัว Quick Upgrade ถอดน็อต2ตัวนะครับเราจะสามารถเปลี่ยนในส่วนของตัว SSD ได้ซึ่งเขามาเป็นแบบ SSD M.2 512 GB เครื่องนี้ไม่มีช่องอัปเกรดอะไรเลยนะครับภายในก็คือ ล้นๆ แต่ถ้าอยากอัปเกรดอัปเกรดได้แค่จุดเดียวก็คือ SSD ถอดเปลี่ยนได้ให้มาเนี่ย512 กิกใส่ 1 เทก็ได้ ใส่ 2 เทก็ได้ แต่ถ้าเราเปิดฝาออกมาปั๊บเนี่ย เราก็จะเจอพัดลมขนาดใหญ่อยู่ 1 ตัวอยู่ตรงกลางเครื่องนะครับผม แล้วก็มีheat pipe ทั้งหมด 2 เส้นด้วยกัน ซึ่ง layout ในการวางผมก็ขอบอกเลยว่าดูแปลกมากนะครับ แบตเตอรี่ของเขามาเป็นทรงตัว L ใหญ่มากนะครับ แบตเตอรี่ต้องบอกว่าใหญ่โคตรๆมีความจุ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ หรือว่าประมาณ 57Wh ด้วยกัน ถือว่าใช้งานน่าจะเพียงพอพอสมควรเลย เพราะว่า CPU ที่เขาให้มาเนี่ยมันไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ถ้าดูในมุมของตัวSSD เราจะเห็นมันมีเม็ดเล็กๆๆอันนี้คือเป็นแรมฝังบอร์ด8กิกนะครับ ดังนั้นไม่สามารถอัปเกรดแรมได้ งานอะไรต่างๆ งานประกอบถือว่าค่อนข้างดูดีเลยทีเดียว ให้ในเรื่องความสำคัญของ balance น้ำหนักนะครับ ก็ถือโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ย มันจะค่อนข้าง balance น้ำหนักซ้ายขวาได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่เขาจะไม่ไว้ตัวขอบปลาย มันจะคว่ำหน้ามานะครับ อันนี้ก็จะอยู่กึ่งกลาง ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาต้องออกแบบมาแนวนี้นะครับ ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองใช้งานในชีวิตประจำวันดู ลอง test โปรแกรมดูสเปคลึกๆนะครับว่าเจ้า bmax x14 Pro ตัวนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ สำหรับสเปคของเครื่องนี้นะครับ จะเป็น CPU AMD Ryzen 5 Mobile นะครับ ก็เป็นตัว Picasso ตัวนี้ 12 นาโนนะครับ ยังเป็นตัวรหัส 3450U อย่างที่ผมแจ้งไป 4 Core 8 Thread ตัว RAM ก็8 GB เป็นแบบ Dual Channel ฝังเมนบอร์ดนะครับ ไม่ได้เป็นแบบเป็นแรมเรียกว่าอะไร เป็นสล็อตแรมที่สามารถอัปเกรดได้นะครับ ส่วน bus แรมก็ตามนี้เลย 933คูณ2 1866 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ในส่วนของการ์ดจอเป็นตัว Vega 8 ความแรง CPU Single Thread อยู่ที่ 377 นะครับ Multi Thread อยู่ที่ 1947 ด้วยกันก็ถือว่าเป็นความแรงที่พอประมาณนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว SSD ครับ SSD เครื่องนี้ที่ให้มาเนี่ยจะเป็น SSD แบบ SATA นะครับ M.2 SATA ก็คือได้ read 554 write 463 นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวความแรงอย่าง Cinebench R20 นะครับ ได้คะแนนที่ 1,236 แต้ม และก็ในส่วนอย่าง 3D Mark Time Spy ครับ 735 แต้มนะครับ เดี๋ยวก็มาดูในส่วนของ 3D Mark Fire Strike ครับ จะอยู่ที่ 1,996 แต้มนะครับ ก็พูดตามตรงว่าเรื่องของความแรงถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีความแรงอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ข้อสังเกตอีกหนึ่งจุดอันนี้ที่ผมเห็นเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของระบบ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถรับสัญญาณแบบ 5G ได้ด้วย 2.4 ก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ราคาไม่แพง แต่ยังคงรองรับสัญญาณ 5G ได้ เพราะผมเคยเจอโน้ตบุ๊กบางตัวที่เป็นพวกโน้ตบุ๊กจีนโน้ตบุ๊กราคาถูกๆเนี่ยสัญญาณพวก Wi-Fi 5G พวกนี้จะไม่สามารถต่อได้นะครับ อันนี้ก็ 5G มีมาให้ 2.4 ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ ก็ได้ทั้งหมดเลย ลองเอาโน้ตบุ๊กทำงานมาลองเล่นเกมเบาๆดูนะครับ อย่างเกม The Sim ถามว่าเล่นได้ไหมวันนี้ผมคงไม่ได้มานั่งเปิดวัด frame rate ว่ามันได้เท่าไหร่นะ ให้ดูว่ามันเล่นได้หรือเปล่าแล้วกันเนาะก็ game option ปรับ Full Screen Full HD Graphic Quality ระดับ High นะครับ ถามว่าเล่นได้ไหมก็ถ้าเป็นเกมเล็กๆ ทั่วๆไปโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็ยังคงเล่นได้ตอบโจทย์ในการใช้งานได้ปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาแบบว่าเฮ้ยมันจะค้างมันจะกระตุกเลยหรือเปล่านะครับแรม8 กิกก็ยังคงพอเพียงต่อการใช้งานอยู่ในชีวิตประจำวันทั่วๆไปอาจจะไม่ได้แบบปรื๊ดปราดเหมือนตัวแรม 16 แต่ก็ ไม่มีปัญหาเลยนะเนี่ย zoom in zoom out อะไรต่างๆนะครับก็เข้าไปดูเก็บรายละเอียดได้อุ้ยเจอสาวเข้ามาเข้าไปคุยหน่อย เขาชื่ออะไรเนี่ยเข้าไปคุยครับโอ้โหสาวต้องหันมองกลับมาเลยอกหักกันเลยทีเดียวอ้าวโดนด่าเฉยก็เล่นได้สบายนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรในส่วนของตัวเครื่อง bmax เครื่องนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการทดสอบเจ้าโน้ตบุ๊ก bmax X14 Pro เครื่องนี้นะครับก็ถามความรู้สึกของผมเหรอสเปคเนี่ยเอาจริงๆก็เหมือนโน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะก็ได้ CPU Ryzen 5 3450U นะเป็น CPU ประหยัดไฟแต่ว่าเรื่องของการอัปเกรดอันนี้อาจจะติดในเรื่องของตัว RAM นิดนึงที่ว่าได้ RAM 8 GB แต่ก็ต้องเข้าใจเนาะเป็นโน้ตบุ๊กสายบางเบาเน้นในเรื่องของน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับตัวนี้ก็ต้องใช้เป็น RAM ฝังบอร์ดมาให้8 GB แล้วก็ในส่วนของตัว SSD เนี่ยอยู่ที่512 GB ด้วยกันถือว่าใช้งานได้เพียงพออยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่ผมมองว่าใช้งานได้ยาวนานมากๆแล้วก็คือที่สำคัญเลยในเรื่องของอะแดปเตอร์ชาร์จอะแดปเตอร์ชาร์จคือออกแบบมาดีจริงนะครับคือให้ตัวเล็กๆเลยก็ลองดูแล้วกันนะครับมีการรับประกันในไทยด้วยเป็นแบรนด์น้องใหม่ใครอยากได้แบบเบาๆราคาไม่โหดจนเกินไป bmax ตัวนี้ผมว่าน่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีและพิเศษส่งท้ายนี้นะครับผมแอบกระซิบก่อนเลยวันที่ 11 11 นี้เดี๋ยวเขาจะมีโปร presale นะครับของทาง Lazada นะครับ20 ออเดอร์แรกเนี่ยรู้สึกจะได้ลด500 บาทมั้งแล้วก็จะมีออเดอร์ต่อๆไปได้ลด1,000 กว่าบาทอะไรสักอย่างนึงนั่นแหละรอติดตามดูแล้วกันเดี๋ยวผมเขียนรายละเอียดไว้ให้ใน description นะครับแล้วก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เผื่อใครสนใจอยากจะไปสั่งซื้อรอวันที่ 11 11 รับรองคุ้มแน่นอนครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ